อ๋อหมายถึงว่าผมพบแพทย์เฉพาะทางผมไม่ได้พบเรื่องที่ผมหลังจาก
อ้าวเหรอ
ทำ character นะหมายถึงว่าผมคุยกับแพทย์เฉพาะทางในด้านเด็ก
เออ อืม
เพื่อแบบว่าจะได้เรียนรู้ว่าพัฒนาการของเด็กที่มีภาวะออทิสติกเนี่ยเขามีพัฒนาการแบบไหนตั้งแต่โตตั้งแต่เล็กจนโตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะเอาข้อมูลส่วนเนี้ยมาส่วนหนึ่งมาแบบมาทำเป็น development ของ character อะไรอย่างเงี้ย
พอเราได้ไปอยู่ในจุดนั้นเรามีอะไรที่แบบอยากจะแบบบอกคนไทยเกี่ยวกับการเป็น
ใช่
ในรูปแบบ พอเราได้ลอง
คือถามว่าจะบอกอะไรเหรอผมรู้สึกว่า สังคมณปัจจุบันเนี้ยค่อนข้างเปิดกว้างขึ้นมากแล้วก็ปัญหาของเรื่องการที่แบบว่ากีดกันทางเรื่องการทำงานหรือใดๆต่างๆอ่ะมันน้อยลงเยอะมากทุกคนเปิดใจยอมรับมากขึ้นเยอะมากแต่ถามว่ามัน
อืม
100% ไหมก็ถือว่ายังอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกันที่ทำให้ทุกคนน่ะสามารถเข้าใจเด็กออทิสติกได้โดยที่แบบว่าเราก็จะสอดแทรก พฤติกรรมหรือว่าอะไรก็ตามต่างๆที่เป็น character ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับเด็กออทิสติกอยู่ในซีรีส์เรื่อง Good Doctor ทุกคนจะได้เห็นสอดแทรกตลอดเวลาว่าวิธีคิดของโชนเป็นยังไงตรรกะในการคิดของหมอโชนเป็นยังไง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนไปดูซีรีส์ Good Doctor แล้วกันทุกคนอาจจะมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปจาก ที่ทุกคนเคยรู้จักเด็กออทิสติก
อืม
ในชีวิตนี้อะไรเงี้ยชีวิตเราคือจริงๆผมบอกชีวิตเราอาจจะ คิดว่าเด็กออทิสติกเป็น stereotype หรือว่าเราก็จะมีมุมมองของเด็กออทิสติกประมาณว่าแบบเป็นประมาณนี้แหละอะไรเงี้ยแต่ว่าลองไปดูในซีรีส์ดูว่าทุกคนจะมีมุมมองที่แตกต่างเปลี่ยนไปแล้วก็คิดว่าผมอยากให้ทุกคนนะก็ด้วยความที่
อืม มุมมองไง
Good Doctor เป็นซีรีส์ที่ เล่าเรื่องความแตกต่างแล้วกัน คือ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอ่ะ
เออเลยค่ะ
<laughs> ผมว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยครับที่รู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กออทิสติกไม่ว่าจะเป็นคนที่พิการคนทุพพลภาพหรือว่า คนใดๆที่
แตกต่าง
สังคมส่วนใหญ่มองว่าแตกต่างอ่ะผมรู้สึกว่า ทุกคนอ่ะควรได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
ทุกคนไม่ได้ต้องการว่า จะต้องมา treat ฉันเหนือกว่าคนปกติหรือว่าต้องแบบสงสารมากกว่าปกติอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนควรได้รับการปฏิบัติที่เท่ากันควรได้รับโอกาสที่เท่ากันส่วนหลังจากที่ได้รับโอกาสแล้วอ่ะ
อืม
มันเป็นหน้าที่ของเขาแล้วที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาจะทำสิ่งนั้นได้ดีหรือไม่ดีถ้าดี และทำได้ เราก็ควรจะผลักดันเขาทำต่อไปแต่ถ้าไม่ดีเราก็ต้องคุยกันว่าแบบโอเคคุณไม่ฟังก์ชัน ในการนี้นะ
อืม
คุณก็แบบเราก็ต้องแบบเหมือนกับมันเหมือนกับ
เพื่อให้เขาพัฒนาต่อไป
feeling เราไปสมัครงานแล้วเราก็มี
ค่ะ
probation period อ่ะ
อืม
มันเหมือนกันอย่างนั้นเลยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย คนที่สังคมมองว่ามีความแตกต่างเนี่ยเขาจะโดนกีดกันตั้งแต่แรก
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
ไม่มีโอกาสได้ทดลองงานอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าอ่ะอันนี้ผมก็อยากจะสื่อสารว่า อยากให้ทุกคนเปิดใจลองให้โอกาสดูก่อน
อืม
ลองทดลองอยู่ร่วมกันก่อนทดลองทำงานร่วมกันก่อนอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันไม่ work ก็แยกย้ายถ้า work ก็ไปกันต่ออะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ย perfect ที่สุดสำหรับที่อยากจะบอกทุกคนครับผม
โอเคอันนี้คือหมอเน๋งค่ะทุกคนค่ะ อาพูดถึงผลงาน
ครับ
ต่อๆไปของเราเลยดีกว่าในปีหน้าหน่อยเพราะใกล้สิ้นปีแล้ว
จะมีวายให้เห็นไหม
เรา เออหลายๆคน
วายคืออะไรนะครับ
หลายๆคนรอ
ซีรีส์วายอะไรอย่างงี้
หลายๆคนก็อยากเห็นเราแบบลงจอซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้เท่าที่ผมรู้นะคือยัง
อา
แต่ว่าอนาคตไม่แน่คือด้วยความที่คือปีหน้าตอนนี้ที่ผมมีถ่ายอยู่ด้วยกัน2เรื่องครับเรื่องหนึ่งก็คือเป็น
อืม ค่ะ
confidential อยู่ยังบอกไม่ได้แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นของทาง Mono 29 เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารตรงพอดีเลย
อืม <chuckles>
ก็ในเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนกับเป็นเชฟอาหารไทยอย่างเงี้ยคือด้วยความที่ผมอ่ะชอบในด้านที่แบบ
เออ
ไปเล่นซีรีส์อะไรที่มันเป็นสายอาชีพอะไรเงี้ยพอมันมีเรื่องเชฟขึ้นมาเนี่ย
อา
ผมก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจมากแล้วตัวเองก็รู้สึกว่ามีความสนใจในด้านการทำอาหารอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมีเรื่องนี้เข้ามาปุ๊บ ก็เลยแบบว่ารับเลยแล้วก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนา skill ในด้านการทำอาหารด้วยมีการส่งไปเวิร์กช็อปเกี่ยวกับอาหารไทยอะไรเงี้ยครับก็ นั่นแหละครับก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสทำอาหารให้ทุกคนกิน
ก็ก
<laughs> หรือเปล่า
ระโดดจากหมอไปเป็นเชฟเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเลือกได้เราอยากเล่นไหมคะซีรีส์วาย
ถ้าเลือกได้เหรอคือผมรู้สึกว่าสำหรับผมอ่ะมันไม่มีซีรีส์มันไม่ต้องแบ่งชนิดว่าเป็นซีรีส์วายซีรีส์ธรรมดาหรือซีรีส์อะไรอ่ะผมรู้สึกว่าโอเค
อืม
มันเป็นซีรีส์ที่ มันก็คือการใช้ชีวิตของบุคคลคนหนึ่งที่
ค่ะ เออ
คือใครจะรักกันก็มันไม่เกี่ยวกับว่าเป็นวายหรือไม่วายอ่ะ
ค่ะ
ตัวผมอ่ะจะดูที่ character มากกว่าที่จะรับเล่นว่าแบบ
อืม
character เป็นแบบไหนแล้วเรารู้สึกว่าอยากทำเรื่องนั้นไหม
อืมแล้วเรื่อง
มากกว่าอะไรเงี้ยผมไม่ได้เกี่ยงว่าจะไม่รับวายหรือไม่รับอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้น
งั้นแล้ว
character ที่อยากเล่น
เออ
อยากเล่นเหรอครับผมอยากเล่นเป็นนักดับเพลิง
เอออยากเล่นคาแรกเตอร์ไหน เออ
มันเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นวายเป็นนักดับเพลิงอ่ะ
ก็คือเราลุยสายอาชีพเรากะจะลุยสายอาชีพเลย
<laughs> ใช่ไม่คือผมอ่ะรู้สึกว่าคือผมอ่ะเคยไปทำงานกับพี่ๆนักดับเพลิง
เออ
หมายถึงว่าแบบไปสัมภาษณ์เขาหรือว่าไปทำงานร่วม ได้เห็นการทำงานของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมรู้สึกว่า อาชีพนักดับเพลิงอ่ะเป็นอาชีพที่ถูก underrate มากๆแล้วเหมือนคนไม่รู้ว่าเขาทำหน้าที่อะไรบ้างซึ่งจริงๆเขามีหน้าที่เยอะมากแต่ว่าคนก็คิดว่าเขาแค่เอาน้ำไปฉีดดับไฟถูกไหม
อืม อืม
คือผมอ่ะเลยรู้สึกว่าอยากจะเล่น character นี้ออกมาให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วนักดับเพลิงเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยอันนี้เป็น
อืมแล้ว
ความอยากส่วนตัวนะแต่ว่าอาชีพอื่นๆจริงๆก็มีหลายอาชีพที่อยากเล่นอะไรเงี้ยครับก็เอาแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยว
ส่วนตัว
มันจะเยอะเกินไป
และเรื่องคู่เรื่องคู่เหรอคะเราแบบมีเป็นเหมือนเอออยากเล่นกับใคร
อันนี้เราเป็นสาววายปะเนี่ย
อ้าวเขากระซิบกันมาเขากระซิบกันมา
<laughs> เรื่องคู่
เออเราแบบ
อะไรนะครับ
เรื่องคู่อะแบบสายวายอะไรเงี้ยเราแบบมีแบบว่าเป็นตัวเลือกด้วยไหมว่าแบบต้องเล่นกับใครอะไรหรืออยากเล่นกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ผมก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้จำกัด
ไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะหมายถึงว่าไม่ได้คิดเรื่องนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า
อืม
มันขึ้นอยู่กับ casting มากกว่าผมว่าเราไป
อืม
casting แล้วเราแบบเหมือนกับโอเคผู้กำกับก็ได้ดูในเรื่องนั้นแล้วดูว่าเราเคมีตรงกันไหมหรืออะไรมันเป็นเรื่องของหลังจากนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยผมก็
ค่ะ
มันไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะต้องคิดว่าผมจะเล่นกับใครอะไรเงี้ย
เออ แล้วส่วนตัวเรามีอยาก
อยากเอาไปถึง
เล่นคู่เขาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม อยากร่วมงานกับใคร
ก็จริง ๆ ผมก็ไม่ได้มีแบบไม่ได้ล็อกเป้าอะไรไว้นะผมเปิดกว้างเปิดกว้างเอางี้นะเปิดกว้างเป็นคนเปิดกว้าง
อ่าเปิดกว้าง เป็นแฟนจับจิ้นได้เต็มที่เลยตอนนี้
<laughs> ได้ก็จริงๆจริง ๆ ผมว่าแบบอย่างในเรื่อง Good Doctor อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบ แต่ละคนก็จะไป จับคู่กันใช่ไหมมีเรือหลายลำเหลือเกินในเรื่องอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า Good Doctor มันเป็นเรื่องที่เล่าถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนพี่น้องหรือไม่ก็ครอบครัวต่างๆ แล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันเห็นความรักในหลายรูปแบบอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือ โดยพอใส่ฟิลเตอร์สาววายเข้าไปอ่ะมันก็เป็นทางนั้นได้ไงนึกออกไหมเออแต่ว่าจริง
เออ
ๆ แล้วก็นี่แหละทุกมันสื่อให้เห็นว่าแบบ character แต่ละ character ใน Good Doctor เนี่ยค่อนข้างมีความรักให้กันและกัน มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มีความช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็นั่นแหละมันเป็นซีรีส์ที่แบบ เออมันถ้าจะมองอย่างนั้นนะก็
ทุกคนสามารถสร้างเรือ ได้ทุกอย่าง
อันนี้เชิญตามสะดวกเลยที่ทุกคนพอใจครับผม
เชิญตามสบาย เอองั้นเราฝากผลงาน
ครับ
หน่อยดีกว่ากับซีรีส์ที่เพิ่งใกล้จบแล้วก็ในปีหน้าของเราด้วย
ครับ ครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง Good Doctor หมอใจพิเศษด้วยนะครับ ก็จะ on air อีกเหลืออีก 2 ตอนเท่านั้น ก็ติดตามได้ทาง True ID นะครับ แล้วก็ ปีหน้าก็ติดตามผลงานได้ก็ติดตามทางโซเชียลมีเดียของผมก็ได้ หรือว่าติดตาม ต่างๆ ก็ได้มีซีรีส์ที่ทุกคน ว้าวแน่นอนก็รอดูครับผม
เออ โอเคค่ะอินเสิร์ตแป๊บนึงนะ
ขอบคุณครับ